เดี๋ยววันนี้ครับผมมารีวิวนะครับผมเป็นพี่แท็กซี่ครับคันนี้เป็นแท็กซี่นะครับแกไปโดนมอไซค์เบียดมานะครับเดี๋ยวผมจะลองให้ดูครับเนี่ยรอยอย่างเงี้ยครับวิธีการใช้นี่มันง่ายมากครับของ Never Die ครับ1ขวด390สั่ง2ขวด500บาทนะครับเก็บเงินปลายทางครับนี่ครับง่ายๆครับลูกค้าไม่ต้องไปเสีย 2-3 พันนะครับป้ายน้ำยาเลยนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับนี่โดนมาเยอะเลยนะครับแกโดนมาเยอะเลยนะครับเดี๋ยวผมจะขัดให้ดูเฉพาะรอยตรงนี้ครับนี่บีบน้ำยาออกมาอย่างเงี้ยครับครับใช้ได้หมดรถใหม่ป้ายแดงก็ได้รถเคลือบแก้วเคลือบคริสตัลมาขัดได้หมดนะครับ ทำนิ้วอย่างนี้นะครับแล้วก็กดครับผม นี่ครับทำนิ้วอย่างนี้แล้วกดครับเห็นไหมครับนี่ครับเริ่มออกแล้วครับ เห็นไหมครับถูไปเรื่อยๆครับถูไปเรื่อยๆนะครับถูไปเรื่อยๆครับ นี่ครับถูไปเรื่อยๆนะครับไม่ต้องรีบครับถูไปเรื่อยๆ นะครับอันนี้ก็โดนมาหนักเหมือนกันนะครับแต่รอยไม่เข้าเนื้อนะครับไม่เข้าเนื้อสีนะครับถัดออกหมดอย่างเงี้ยครับ นี่ครับถูไปเรื่อยๆครับ ครับไปน้ำยาเข้าไปอีกนะครับ1ขวดนะครับผมใช้ไปเลยครับ 2-3 ปีคุ้มแน่นอนครับ นี่ครับผม นี่ครับป้ายครับ ออกแรงหนักๆไปเลยนะครับ นี่ครับ ถูเน้นๆครับ นี่ครับเห็นไหมครับเริ่มออกเรื่อยๆนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับเริ่มออกเรื่อยๆนะครับ ใช้งานง่ายๆครับใช้งานง่ายๆนะครับถ้าลูกค้ามีเครื่องขัดนะครับลูกค้าใช้เครื่องขัดเลยนะครับถ้าใช้เครื่องขัดนี่จะไม่เหนื่อยครับ นี่ครับ ไปครับผม ให้ตัวน้ำยานะครับมันไปขับพวกละลายคราบสกปรกนะครับพวกรอยเบียดรอยอะไรเงี้ยครับแล้วก็ขัดนะครับทำนิ้วอย่างนี้เลยออกแรงไปครับ นี่ครับเห็นไหมครับ นะครับกลับมาเงาใสเหมือนเดิม นี่ครับไม่ต้องไปจ้าง 2-3 พันนะครับ รอยเล็บน้องหมาน้องแมวนะครับออกหมดเลย นี่ครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับเริ่มออกหมดแล้วครับ นี่ครับ ใช้งานได้จริงนะครับใช้งานได้จริงครับขายมาทั่วประเทศแล้วครับ รอยนี้อาจจะเป็นรอยหนักนะครับรอยหนัก นี่ครับขัดไปครับผม เห็นไหมครับ ส่วนตรงนี้มันจะเข้าสีครับเข้าเนื้อสีครับมันขัดไม่ได้นะครับ โอเคเห็นไหมครับ นี่ครับจากรอยเมื่อกี้ครับผม นี่ครับคร่าวๆให้ดูครับเห็นไหมครับออกหมดเลยไม่ต้องไปเสีย 2-3 พันนะครับครับผมขวดเดียวจบเลย